ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ Anime Adventure เช่นเคยนะครับ วันนี้วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการใช้นิ้วสุกุนะ และก็วิธีการหาด้วย อืมสองอย่าง อ่าใช่สองอย่างนี้แหละ โอเค อย่างแรกเลยดีกว่า เราไปบอกวิธีการหานิ้วกันก่อนดีกว่า อ้าว การหานิ้วนะครับ ก็คือเราต้องไปที่ Infinite Curse Academy นั่นเอง ก็เริ่มมาที่ล่างสุดครับ มันจะมี Curse Academy อยู่นะครับ ก็เป็นที่หาตาและก็หาฉาดนั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่เราลงไปเนี่ย เราจะได้นี่ตัวกุญแจตัวนี้มานะครับ เป็นตัวกุญแจสำหรับเปิดด่านหานิ้วนั่นเอง อืม อ่า ดูชื่อดีๆนะครับ มันจะเขียนว่า Curse Form หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะในภาษาอังกฤษนะครับ คือมันเขียนต่างกันกับอันนี้นะครับ ตัวต่างกับตัว dungeon นะฮะ ก็ให้เราเข้าไปทางนี้เลย อาจจะเห็นว่ามันใช้ไม่ได้นะ ถ้าเป็นตัวกุญแจของ dungeon นะ เราต้องใช้อันขวานี่ นี่ก็กดเลือกไปเลย โอเค ซึ่งผมก็คงยังไม่ได้ลงให้ดูในคลิปคลิปนี้นะ อาจจะมีเดี๋ยวผมจะทำคลิปสำหรับโซโล่ด่านนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราลงไปนะครับ เราจะได้ตัวนิ้วของซุคุนะแบบนี้มา อืม จากนั้นนะครับ ให้เรากด use มันไปครับ เมื่อกดมานะครับ เราจะเข้ามาในมิติจิตใจของเอ่อพระเอกนะ <laughs> แล้วก็เจอซุคุนะครับ ก้มครับ ก้ม เขาไม่อยากให้มองนะ <laughs> จากนั้นนะครับ มาที่อันขวาก่อนดีกว่า อันขวาเนี่ยมันเป็นการ evo ซุคุนะ หรือว่า evo ตัวยูจินั่นเองนะครับ ให้กลายเป็นซุคุนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ evo สักตัวนะครับ เดี๋ยวผมดู stat แป๊บนึง อันนี้เก้า หกสิบเอ็ด อันนี้เจ็ดจุดเก้า โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค yes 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 น่ะมันจะถามนะครับว่าคุณว่าคุณแน่ใจหรือเปล่าที่จะใช้ห้านิ้วต้องสาบเนี่ยในการเอา evo อิตาโดกิ อิตาโดรินั่นแหละครับ ผมก็จะบอกว่า yes อ่า มั่นใจ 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 อืม อ่า แล้วเราก็จะได้สกุนะมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าเราเนี่ยเหลือ เอ่อ เจ้านิ้วเนี่ยอยู่สามนิ้วนะครับ อ่า สำหรับใครนะครับที่ไม่รู้นะครับ ว่าไอ้นิ้วสามนิ้วเนี้ยมันสามารถเอามารี stat ตัวละครได้เนี่ย กดทางซ้ายนี่ โอเค แล้วก็กดต่อ แล้วก็ อ่า ผมขอเลือกตัวที่ผม อ่า ต้องการรีสักตัวแล้วกัน เอาตอนแรกผมอยากรีโกโจนะ แต่เป็นหนึ่งแล้วกัน อืม อืม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ อืม ยูตะนะ ผมรี stat เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า damage นะเพิ่มมา เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวระยะนะลดลงไปนะครับ คือผมค่อนข้างสนใจ damage มากกว่าระยะนะ ก็เลย โอเค เราก็เอาอันนี้แหละ อืม ประมาณนั้นนะ โอเค ส่วนตัวที่ผมจะเอาไป โอเค ผมเลือกได้แล้ว ผมเอาเป็นสุกุนะเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองกด รี stat ให้ดูนะครับ กดไปเลยฮึบอ่ะ จะเห็นนะครับว่า ไอตัวระยะเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ damage ลดลงอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเลย อันนี้คือกลับตาลปัตรกับยูตะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกดอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเค โอเค อันนี้นะครับ จะเห็นว่าเพิ่มเพิ่ม attack มันนิดหน่อยก็จริง แต่ว่าเอ่อก็ลดตัวไอระยะที่ผมไม่ค่อยเอ่อสนใจเท่าไหร่ไปนะ ก็เอาเอาอย่างนี้แหละ โอเคแล้วครับ โอเค โอเค โอเคเอ่อจะเห็นนะครับ สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าไอตัวนิ้วเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมครับ ก็คือเมื่อกดใช้ไปเนี่ย คือกดใช้ re stat ไปเนี่ยเออ stat หนึ่งเพิ่มก็จริง stat หนึ่งก็จะลดครับ โอเค ก็แค่นี้นะครับ ส่วนอีกนิ้วหนึ่งอันนี้นะครับ มันหมายถึงว่าไอ้นิ้วตะกี้นะครับ มันสามารถพาเรามายังที่นี่ได้เฉยๆนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค ก็นิ้วนี้ก็มีประโยชน์แค่นี้นะครับ ก็คือ Evo แล้วก็ Restat นั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็ไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror.